ไม่รู้มาจากไหน
ไม่รู้มาจากไหน เออสะดวกขึ้นไหมห้องน้ำ
เราลองห้องน้ำแล้วใช่ไหม
สะดวกเนาะ
ปลื้มใจมาก
เอ้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ทำไมปลื้มใจ
ตื้นตันใจกับดูของเก่าแล้ว มามาได้ใหม่แบบนี้
อืม
ปลื้มใจมากน้ำตาจะไหลเลย
อืมของเก่ามันมันแย่เลยใช่ไหมไอ้ห้องนงห้องน้ำเนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ใช้กับสีมันก่อนไม้มันผุ
ไม้มันผุ
ค่ะ ก็เดินห้องน้ำลำบากสักหน่อยฝนตกแล้ว พื้นมันลื่น
ลื่นอีก
ค่ะ
ก็เดินลำบากอีก
ก็หกล้มในห้องน้ำด้วย
เคยหกล้มในห้องน้ำด้วย เออแต่ตอนนี้มันก็ดีขึ้นเยอะเลยหลังคาไม่รั่วแล้วไม่ซึมแล้ว
ค่ะ ค่ะ ปลื้มใจมาก
ปลื้มใจ
ดีใจมากเลยไม่รู้จะพูดยังไงเลย
ขอบคุณใครเนี่ยขอบคุณคนไหน
เออ
ซึ้งใจ
เออแต่
ขอบขอบคุณใครขอบคุณพอชหน่อย
ผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รู้จักพอชไหม
ขอบคุณกองทุนสวัสดิการ
โอ้
อ่าใช่
เลยสัจจะวันละ
ค่ะขอบคุณ
กองทุน
บาทเนี่ย
ทุกคนเนี่ย
อันนี้อันนี้ไม่เป็นสมาชิกนะครับ แต่ว่าเราได้เอาชื่อไปเป็นสมาชิกสมทบ
เออ เออ
อยากเป็นกองเป็นสมัย
สำคัญ ที่สมทบ
กองทุนสวัสดิการวันละบาทเขาด้วยนะพี่อ่ะ
เป็นสมาชิก
แต่พี่ไม่ต้องไปเสียตังค์
ไม่ต้องเสียตังค์เป็นสมาชิกสมทบ
เจ็บป่วยได้
เหมือนกันครับ
โอ้ถ้าเจ็บป่วยก็มีสวัสดิการให้นะเออ
เพราะทุกหลังเนี่ยถ้าไม่เป็นสมาชิกเราก็จะ
ช่วยๆกัน ต้องเล่น
เอาไปเป็นสมาชิกสมทบ
ค่ะอพช ขอบคุณทุกคนองค์การบริหาร ทุกๆคนที่มาช่วยงาน จิตอาสา รวมทั้งพี่ปออะไรที่มาช่วยงาน ในห้องน้ำได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี รู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก ที่มีความรู้สึกว่า จากห้องน้ำที่ผุพังได้มีคนช่วยเหลืออุดหนุนมาเป็นห้องน้ำ ได้สวยงามได้ใช้บริสุทธิ์ รู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก